เดี๋ยว ไอ้แดน ไอ้แดน
อะไรวะ
ใครขับรถชนต้นโพพะเนี่ยเจ้าที่กระเด็นมานี่เลย
อ้าวเฮ้ยใครไปตามพวกเข้าทรงมาวันนี้
แต่งชุดอะไรนี่ตีมอะไรเนี่ยชุดรับแขกไงชุดรับแขกรับแขกคืนนี้เหรอเนี่ยโอ้โห
ถวายพระโคม
กูเป็นไง
มึ งเข้าใจผิดแล้วมึงเห็นเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อีนี่ตั้ง
ใครเนี่ย
เดี๋ยวไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ไอ้เฮียเนี่ยใครเนี่ย
ระบบขัด
พี่โก้งเล่นเร็วๆเช้าผมลำแก้บนอีก
โอ้โหแล้วคอลิง
ถ้ากูจำไม่ผิดคนนู้นน่าจะเป็นแอนโทเนียมึงดูสิ
นะ
บอย
ไอ้ตัวนี้อะไรรูปร่างอย่างพ่อต้มตดเลย
มึงไปคู่กับอีบวยดูที่ลูกออกมาจะรูปร่างยังไง
เฮ้ยใครมีเบอร์หมอปลาไหมโทรให้มาทุบอีสองตัวนี้ทีวะ
โอ้เห็นอย่างนี้ก็ไม่มาแล้วหมอปลา
เร็วเช้ากูมีลำนะ
พี่แดงคะ เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยทำไมดูหน้าตาแปลกๆ
นวล พี่กำลังเสียใจพี่อกหัก ผู้หญิงเขาทิ้งพี่เขาไม่รักพี่
พี่อกหัก อ๋อไม่เป็นไรนะพี่นะ
โอ้โห
โอ้ยอีแป้งนมก็มีทั้งมายงชิดเท่านั้นอะ
โอ้ย
มีเท่าหมัดหมาได้แล้ว
อ้าว อย่างน้อยพี่กุ้งก็ตาโตวะ
ไม่โตไงมันไม่ก็ได้เห็นของใคร
กี้
มันไปทำมาแล้วนะ
ทำอะไร
ฉีดอย่างนี้เลย
อุ้ยเต้าเหรอ
อะไร
หัว
โอ้โห
โอ้ฐานเท่าล้อแม็กเลย
งามไส้
พี่แดง
มั้ง โอ้
ใครทำพี่อกหักมาเนี่ยฮะดูสิ
อ ย่าไปรู้เลย
อุ้ยโหผู้หญิงคนนั้นใจร้ายใจดำจริงๆเลยสู้หนวดก็ไม่ได้หนวดชวีเนี่ยนะรักพี่คนเดียวพร้อมที่จะดูแลพี่ทุกอย่างพี่ไม่ต้องเสียใจนะโอ้
อีแป้งแป้งแป้งโอ้ยอีแป้ง
เมา
พ่อมึงรู้ไหมว่ามึงตอแหลแบบเนี้ย
มันเป็นการแสดง
ตะปูดเขาหลับ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมอยู่ใกล้นวลชวีแล้วกูขนลุกตลอดเลย
คงโดนอะไรไม่เข้าวะตี้
ไม่เป็นอะไรนะโอ้
เอ๊ะ
อีแป้งเดี๋ยวพรุ่งนี้กูพาไปทำนมทำให้เป็นเต้าเดียวแม่ง
อ้าวทำไมอะพี่
ดูดง่ายดิเต้าเดียว
พี่จ๋า
ทำสองเต้าไว้ข้างหลัง
พี่เองอะบอกเลยว่าชีวิตนี้เนี่ย พี่รักใครไม่ได้อีกแล้ว
ใช่เพราะแม่มึงไม่ให้มีใครเลย
มึงจะพูดเรื่องจริงดิ
แต่พี่เพิ่งมาเห็นเพิ่งมารู้สึกได้ถึงตอนนี้ว่าคนที่ดีกับพี่เสมอต้นเสมอปลาย
ใครคะพี่
นวลไง
นวล
อีเวนมึงไม่ต้องอะไรขนาดนั้น
กูขอน่ะ
ไอ้นั่นก็แหมพอเขาพูดนิดพูดหน่อย
เฮ้ย
ตกใจ
จะบอกอะไรให้
อะไร
นวลไปทำปากมาใหม่
ปากยังไง
มึงก็รู้ดีจริงๆเชียว
นวลจ๊ะ
เหี้ยฉีดฟิลเลอร์
จ๋า
พี่ขอบใจนวลมากนะที่นวลเนี่ย ยังรักพี่เหมือนเดิมพี่มองข้ามนวลไปนานแสนนานวันนี้พี่ เปลี่ยนใจแล้วพี่รัก
โอ้ นี่เป็นไงกูไม่ต้องกดหัวเลย
ลองดูลองดู เฮียนมใหญ่กับหัวสิวหน่อย
มึงก็พูดเกินไป
นวล แล้วนวลไปไงมาไงจ๊ะเนี่ย
คือว่าที่นวลมาวันนี้ นวลน่ะก็มีเรื่องทุกข์ใจเหมือนกันจ้ะพี่
นวลมีเรื่องทุกข์ใจเหรอมีเรื่องทุกข์ใจอะไรบอกกับพี่มาถ้าพี่ช่วยได้พี่จะช่วยเหลือนวล
ใช่ เฮ้ยพี่พูดจริงนะ
พี่พูดจริงจ้ะ
คือว่าตอนนี้นวลเนี่ย
เป็นเฮียอะไรเนี่ยฮะ
อุ้ยโกรธยังอยู่ปะเนี่ย
เอาโกรธพ่อ
ไอ้ก๊อฟเขากำลังเล่นกันอยู่
ไอ้เหี้ยกระดูกแม่กูร่วงไปแล้วมั้งน่ะ
ปล่อยแม่งให้หมาแดกไปเลย เขากำลังโศกอยู่
ลิเกกตัญญูเอากระดูกแม่มาด้วย
คืออย่างนี้นะพี่แดน
มีเรื่องทุกข์ใจอะไรบอกกับพี่สิ
คือว่าตอนนี้นวลน่ะทุกข์ใจมากมันเป็นเรื่องที่
แป๊บ
อังคลุง
ไอ้บอยเดี๋ยว อังกะลุงกับมันเข้านะแต่เสียงมันไม่เข้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องเปลี่ยนเสียง
แม่
ใช้อังกะลุงมึงเอาเสียงไอ้แป้น
แล้วก็ไม่
จะมาใส่ไอ้พระเอกที่พระเอกนู่น
นิโก้
อังคลุงอังคลุงขอแย่หน่อย
กลิ่นมึงมาตั้งแต่มึงชี้แล้ว
หน้าโมโห
คือว่าหนูน่ะมีเรื่องทุกข์ใจ
เรื่องอะไรจ๊ะ
คือตอนเนี้ย
น่าเห็นใจจริงๆเลย
พูดที่อะไร มึงพูดอะไรเนี่ย
ตีสะเทือน
แน่
ตี
โอ๊ยมึงให้กูเล่นเพราะมึงต้องการสิ่งนี้ใช่ไหม
ให้กูคิดถึงมึงไม่เจอกันนาน
แหม นะคิดถึงกูโอ้กูคิด
โอ้ย หาเรื่องเยี่ยวแตก
ฉันพูดตรงๆนะพี่ตอนนี้ฉันมีเรื่องทุกข์ใจ
มีเรื่องทุกข์ใจเลย
เฮ้ยกูขอโทษมันเปรี้ยวจริงขอโทษ
มึงเนี่ยนะ
มึงตีคนรักกูกะโหลกเหลาเลยนะ
เออ
ไอ้สันดาน
กะโหลกเบี้ยวเลยคือว่าตอนนี้หนวลเนี่ยนะพาคุณพ่อไปเข้าโรงพยาบาล
พ่อเป็นไรนวล
พ่อเนี่ยนะเป็นโรคมะเร็งจะพี่
พ่อเป็นโรคมะเร็ง
และมะเร็งเนี่ยมันเป็นมะเร็งปากมดลูกจ้ะพี่
เดี๋ยวพ่อมึงเป็นอะไรนะ
มะเร็งปากมดลูก
พ่อมึงมีมดลูกเหรอ ฮะ
อ๋อไม่ใช่เป็นมะเร็งตับ
อ๋อ
โอ้
ใช่จ้ะ
โห
คือว่า คุณพ่อเนี่ยนะคะ ต้องใช้เงินรักษา
เป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นไร มึงเป็นอะไร ตีไม่ต้องตีให้พังไปหมด
สงสาร
ไม่ต้องเขาพูดอยู่
คุณพ่อเนี่ยต้องใช้เงินทั้งหมดใน30,000ในการรักษา แต่
30,000
ก็ยังไม่พอค่ะคุณพี่
มีอะไรอะจ๊ะ
ตอนนี้ก็พาแม่ไปโรงพยาบาลเหมือนกัน
แม่เป็นอะไร
ตอนนี้แม่อาการไม่ค่อยดี แม่เป็นโรคตอแหลลงตับ
ฮะ
และยังไม่พอ
อ๋อกูเชื่อแล้ว
อะไรจ๊ะ
ยังมีอีกโรคหนึ่ง
โรคอะไร
โรคอะไร
ด้วยดอกทองลงกระเพาะ
เออ
โอ้ยดูแล้วอาการหนักว่ะ
โอ้ยแป้ง ตอนนี้แม่มึงนอนหลับสะดุ้งเฮือกพี่กุ้งรับรางวัลจากคุณพี่ด้วย
แม่ ไม่ใช่เขามาขายถั่วไอเวน
ไม่ใช่
ถ้าแม่ป่วยขนาดนั้นพี่แนะนำเลย
แนะนำยังไงจ๊ะพี่
ไปจุดไฟหน้าท้อง
โอ้โหเดี๋ยวก็ดิ้นแพลดอีก
ไอ้หนูถุงอะไร ฮะ
ถูกละลอยหน้าต่อ
เอาดีๆเอาไม่ใช่เอาดีๆถุงเท่าไหร่ ถุงละ20เอามาเลย เอามา
นี่ก๊อปใจถึงก๊อปใจถึง
เอามา100 เอามา100เอามา100เอาถั่วแล้วด้วยเอามา100
เนี่ยมันเป็นคนใจบุญอย่างเงี้ย
เออ 100
มีนมครกป่ะ
อันนู้น เอามาอีก3ถุงเอออันนั้น3ถุง
จะกินนมครกมีป่ะ
เออ
ไม่ได้
รูปลัก
ครบยัง อันนี้4 80เอามาอีกถุง
อืม
80 เอาหมดเลยหมดเลยหมด
เออเออ
เออมาหมดเลยหมดเลย 120 พอดีจะได้
เลย หมดเลยหมดเลย
เออ
ไม่ต้องไอ้นี่เออ
หมดเลยหมดเลย
ไปเอาตังค์ที่กบอ่ะน่ะคนน่ะ
โอ้โหไอ้หน้าเหี้ย นี่มึงเผาเขาหน้าเวทีเลยเหรอ
โอ้โห
จะได้เลิกเดินขายสักที
เดี๋ยวมันก็ไปเอาล็อตใหม่มาอีกมึงเชื่อกู
เนี่ยเดินขนาดนี้ เดินแบบนี้ไม่มีใครดูกูหรอก
เลิกเดินขายเพราะว่าไอ้ที่ผายมึงซื้อหมดมันก็ต้องเอามาใหม่อีกอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเอาไม้จะตบให้คว่ำเลย
แล้วยังไงอีกจ๊ะ
คุณแม่เนี่ยต้องใช้เงินรักษาเนี่ย10,000 บาทและตอนนี้
แม่รัก
นวลเนี่ยนะเป็นคนเรียนสูงแต่ว่าก็เรียนจบแล้วแต่ว่าครูเนี่ยเขายังไม่ให้จบเพราะว่ายังค้างจ่ายอยู่นะจ๊ะพี่
จ้ะ เหรอติดอะไรจ๊ะ
ปีสี่แล้วปีสี่แล้ว
เรียนที่ไหน
เรียนรามปีสี่จ้ะพี่
ไอ้รามปี4นี่ใช่กะหรี่ปี3ป่ะ
อย่าไปกลับสิ
รามปีสี่ใกล้จบใกล้จบ
ใกล้จบแล้วยังขาดเงินอีก10,000รวมๆแล้วเนี่ยคุณพ่อ30,000คุณแม่10,000แล้วก็หนูหมื่น
จ้ะ
เอาตอนแหลลืมเรื่องอีเวน
เท่าไหร่รวมเป็นเท่าไหร่
ทั้งหมด50,000
50,000ให้กูตกเลขเปล่าวะ50,000เลยจ้ะ
50,000จ้ะพี่
นวล
จ๋า
พี่สงสารนวล
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟอะไรหัวกูไปไหนอะ
นวลดีกับพี่มาตลอด
อะไรเนี่ย
ดูในจอหัวกูหาย
เขาเล่นลิเกกันอยู่
นวลฟังพี่ให้ดี
จ๋า
พี่จะช่วยเหลือนวล
หัว
พี่จะหาเงินมาให้นวล50,000
จริงนะพี่
จริงแค่นวล
โอ้ยฉันรัก
โอ้ย
นวล นวล
ไม่มีใครรักฉันนะพี่และฉันก็รักพี่ที่สุดเลย
โอ้ยนวล
เสียงใครร้องไว้
วันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์พี่เอาเงินมาให้ 50,000
ฮะ ว่าจะเอามาเลย 50,000
จ้านวล
โอ้ยเฮีย มึงไปกระสันมาจากไหนดิแป้งเอาหัวหลุดแล้ว
เอ้ย
อุ้ย
ตีนเกี่ยวด้วย
ผาย นี่กูซื้อใหม่ทุกงานเลยมึงรู้ไหมเนี่ย
เข้าเรื่องเร็วๆเดี๋ยว
นวล
ตก
จ๋า
แล้วนวลมายังไงเนี่ยเดินทางมาไงเนี่ย
นวลเดินมาจ้ะพี่
เดินมา แล้วกว่าจะกลับถึงบ้านอีกไกลเลยเนี่ย
ใช่ค่ะพี่คะ
เอางี้นวลพี่มีเงินอยู่100
ไอ้แท่ง
เฮ้ย
มึงจะเลี้ยงกูไงแล้วบอกจะเลี้ยงขนม
เมื่อกี้กูได้รางวัล20มากูหน่อย
เฮ้ย
พี่มีเงินอยู่100พี่ให้นวลเลยเอาเป็นค่ารถกลับบ้าน
ตายแล้วพี่แดงพี่จะเอาเงิน100มาให้นวลมันจะ ดีเหรอพี่เงินทองมันหายาก
อ้าวอีเวนแต่ก็เอา
แม่อย่ายัดเดี๋ยวก็ไหลลงล่างหรอก
พี่ให้ด้วยความเต็มใจนวล
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวพี่หาเงินมาให้นวล50,000นะนวลนะ
พูดจริงนะพี่
พี่พูดจริงจะนวล
แล้วฉันจะรอนะจ๊ะ
จะนวล
รีบไปรีบมานะ
แล้วมันจะไปเอาเงินที่ไหนของมัน
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้แดง
อะไรวะ
มึงไปรับปากเขาแล้วมึงจะไปเอาเงินที่ไหนอะ
เอาเงินที่ไหนแดง
กูจะรักเงินพ่อ
ไอ้แดงเฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่ได้นะไอ้แดง
ทำไมวะ
มันไม่ดีเดี๋ยวถ้าพ่อรู้ขึ้นมาเป็นเรื่อง
แล้วกูจะเอาเงินที่ไหนอะ
คือเอาที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ของพ่อมึงอะ
ไม่กูจะรักเงินพ่อกู
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยห้ามมันหน่อย
เฮ้ย
เร็ว